สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่ากระแสแรง fever สุดๆเลยครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศนะครับที่ไทยครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามนะครับโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่นั่งในสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยนะครับที่มีอยู่เกือบเกือบ ห้าหมื่น ใบเนี่ยมันหมดไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกในการจัดจำหน่ายตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่ากระแสดีมากแต่สิ่งที่จะพูดถึงเลยนะครับตอนนี้ราคาตั๋วเนี่ยพุ่งชนิดที่ว่ากระฉูดฉุดยังไงก็เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไปไกลสุดๆเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับราคาค่าตั๋วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่เรทราคาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับและก็มีเป็นขั้นบันไดไปสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับตอนนี้ถ้าพูดก็พูดเถอะครับว่าราคาพุ่งไปเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยมีสี่ซาห้าเท่าแล้วครับโอ้โหชนิดที่ว่าขายกะเอารวยกันเลยทีเดียวฮะ ตอนนี้มีผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานมาแล้วนะครับว่าโซนฝั่ง อี วัน อี ทรี อี ทู เนี่ยนะครับที่ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากแต่ราคาจำหน่ายตอนนี้มีทะลุพันไปแล้วครับอันนี้คือจากสองร้อยนะทะลุพันครับผมบ้าไปแล้วขณะที่โซนที่มันขยับแพงขึ้นมาก็บวกราคาเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ทางฝั่งของแฟนบอลไทยนะครับหรือถ้าจะไปดูโซนที่เป็น S Zone นะครับหรือ N Zone เนี่ยแบบ North Zone South Zone เนี่ยนะครับราคาก็เกือบเกือบแตะ หนึ่งพัน บาทแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า โหดมากๆนะฮะแต่ถ้ามีหลังคามานิดนึงเนี่ยราคามันก็จะแบบ สี่ห้าร้อย นะครับตอนนี้อัพไปทะลุ สองพัน บาทครับโอ้โหเรียกได้ว่าขูดกันเลยทีเดียวนะฮะบางคนเนี่ยถึงกับบ่นเลยบอกว่าแบบนี้ต้องขายทองไปซื้อตั๋วแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันแพงเหลือเกินเพราะบางคนไม่ได้ซื้อใบเดียวไงนะครับซื้อแบบอยากไปทั้งครอบครัวห้าใบนี่เก่งเลยนะถ้าใครหาได้ห้าใบนี่เก่งเลยนะเออแต่ก็ถือว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้พีคที่สุดนะครับเพราะไปดูมาเนี่ยทางฝั่งของผู้มาเยือนเนี่ยนะครับซึ่งตั๋วเขาจะมีน้อยเขาจะมีอยู่อย่างจำกัดนะครับในการเข้ามาชมเกมนัดชิงชนะเลิศที่ราชมังเนี่ยซึ่งเขาบินกันมาดูนะฮะก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ตอนนี้จากห้าร้อยบาทของพวกเขา เขาขายคูณไปอีกประมาณสัก สิบห้าสิบหก เท่าครับ แปดพัน ครับโอ้ยตั๋วนัดชิง แปดพัน โอ้ยอันนี้ตัดแขนขายเลยอ่ะโอ้โหอย่างโหดบอกเลยครับว่าอย่างโหดแล้วแย่งกันแบบชนิดที่ว่าต้องมาดูเพราะว่าอะไรครับพวกเขาเนี่ยก็คิดกันนะฮะว่านี่แหละเป็นนิมิตหมายหรือมั่นหมายนะฮะว่าพวกเขาน่าที่จะปราบไทยในบ้านได้ แล้วเขาอยากที่จะมาดูเกมเกมนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเอาชนะในบ้านเขาได้แล้วถ้ามาคว้าแชมป์ที่ไทยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดสำหรับชาวเวียดนามแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเกมนี้ทีมชาติไทยพร้อมมากกว่าเกมที่แล้วและเล่นในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นใจให้กับทีมชาติไทยมากกว่านัดแรกแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องวัดกันเดี๋ยวต้องวัดกันนะครับแต่อีกหนึ่งอย่างขอพูดเรื่องตั๋วหน่อยนะครับขนาดฮีโร่ไทยอะครับระดับโลกอะครับฮีโร่โอลิมปิกน้องเทนนิสพาณิภัคเนี่ยยังตามหาตั๋วเลยครับทุกคนฮะ หาตั๋วน้องก็ซื้อไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าเปิดมาแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับหาเจ็ดใบเกมชิงดำอาเซียนครับน้องเทนนิสเนี่ยโพสต์เลยนะครับอดีตจอมเตะเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยนะครับตอนนี้เนี่ยน้องบอกว่าอยากจะหาบัตรสักเจ็ดใบนะครับโดยข้อความบอกว่าหาบัตรบอลไทยเวียดนามรอบชิงโซน ดับเบิลยู นะน้ำเงินเข้มนี่ระบุแบบชัดเจนเจ็ดใบค่ะไม่เอามิตรค่ะคือแบบไม่เอาเพื่อนนะฮะหยอกหยอกนะฮะคือไม่เอามิจฉาชีพเดี๋ยวจะมาแบบเฮ้ยลวงบัตรอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะเออเอาบัตรปลอมมาขายให้เข้าสนามไม่ได้สุดท้ายไปแล้วก็เกอร์นั่นเองนะครับอ่ะยังไงถ้าใครมีบัตรหรือว่าอาจจะไม่ได้ไปดูก็ลองติดต่อน้องเทนนิสดูแล้วกันนะครับหาตั๋วอยู่เหมือนกันบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมีค่ายิ่งกว่าทองซะอีกนะครับอ่ะสำหรับทีมชาติไทยนะครับล่าสุดเนี่ยก็เดินทางกลับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อช่วงค่ำๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหอาการนี่ของทีมชาติไทยนี่ก็เหนื่อยล้าพอสมควรดูสีหน้าสิครับสีหน้าสีตาแต่ละคนเนี่ยคือแบบคือง่วงคือเพลียคืออยากนอนนะครับนะฮะเบนเจมนะครับแก๊งลูกครึ่งนะฮะทุกคนเนี่ยก็พยายามยืดเส้นยืดสายวิลเลียมคือแบบมันตึงไปหมดนะครับแล้วก็ดูสีหน้าสีตานี้บอกได้เลยครับว่าโอ้โหสงสารนักกีฬาไทยอะครับว่าโปรแกรมมันถี่เนาะแล้วมันก็แบบเดินทางแทบจะทุกวันเลยอ่าพี่ใหญ่อย่างเฉลิมศักดิ์อักขีอย่างงี้นะครับก็ดูดีหน่อยสภาพนี่อาจจะไม่ล้าเท่ากับน้องๆเพราะว่าดูสีหน้าสีตาน้องๆแล้วแบบโอ้แทบถ้าหัวถึงหมอนนี่เรียกว่าหลับทันทีเลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเขาก็เตรียมแผนให้กับทัพช้างศึกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยจริงๆจะมีแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยช่วง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วก็จะซ้อมต่อในช่วงเย็นนะครับซึ่งนักกีฬาไม่ต้องเดินทางมานะอิชิอิครับเขาก็เตรียมไว้แล้วว่าให้ซ้อมที่ บี จี ไปเลยเพราะมันใกล้กับที่พักไม่ต้องเดินทางไปซ้อมที่ราชมังเพราะว่าไทยเนี่ยเราคุ้นเคยกับราชมังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเดินทางจากโรงแรมไปเนี่ยมีห้าสิบนาทีเขาบอกว่าซ้อม บี จี เหอะได้พักผ่อนเยอะกว่านะครับแล้วมันก็ซ้อมไม่หนักแล้วมันก็มีความ private ซ้อมส่วนตัวนู่นนี่นั่นทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับเดินทางแค่เก้านาทีสิบนาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะเป็นช้อยที่ ดีที่สุดสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยนั่นเองนะครับส่วนสื่อต่างๆในอาเซียนเนี่ยนะครับเขาก็วิเคราะห์มาเหมือนกันนะครับในรอบชิงชนะเลิศที่ไทยเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวียดนามอย่างสื่ออินโดเนี่ยบอกเลยนะครับบอกว่าเวียดนามคุณอย่าเพิ่งดีใจไปนะอันนี้ก็สรุปมานะเวียดนามยังดีใจไม่ได้เพราะว่านี่แค่ผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้นทีมชาติไทยมักจะทำผลงานได้ดีในการลงสนามเล่นในบ้านและก็เป็นเกมที่สามารถพลิกกลับมาเข้าทางทีมชาติไทยเช่นเดียวกันถ้าหากว่าทีมชาติไทยสามารถทำประตูขึ้นนำทีมชาติเวียดนามได้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเรายิงได้หนึ่งลูกก็คือเท่ากันแล้วนะไม่ยากนะครับไม่ยากยิงได้หนึ่งลูกนี่เท่ากันแล้วก็ต้องไปต่อเวลาถ้ามันจบแบบ หนึ่งศูนย์ นะแต่ถ้าหากว่าทีมชาติไทยมีผลต่างสกอร์ที่มากกว่า หนึ่งศูนย์ ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับจะเป็น สองศูนย์ สามหนึ่ง หรือว่า สี่สอง ทีมชาติไทยจะเป็นแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ทันทีนะครับแบบนี้แหละครับที่หลายๆสื่อในอาเซียนเขาก็มองว่าเฮ้ย ทีมชาติเวียดนามมีสีหน้าสีตาที่กังวลเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเตรียมตัวมาและเอาชนะไปได้ในเกมแรกแต่ก็อาจจะเป็นแค่การดีใจเพียงแค่นัดเดียวเพราะสุดท้ายแล้วจะเป็นทีมชาติไทยที่ดีใจทีหลังแล้วดังกว่านั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่วันที่ห้าแล้วว่าจะออกมาเป็นยังไงสำหรับผลการแข่งขันแต่สื่อเวียดนามเขาไม่ยอมหรอกครับถ้าสื่ออินโดเขาลงแบบนี้เนี่ยนะครับสื่อเวียดนามบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าแพ้เกมแรกเมื่อไหร่ในรอบชิงเนี่ยนัดที่สองเนี่ยมาแล้วทรงไม่ดีตลอดเลยเฮ้ยผมก็เลยไปลองเช็คข้อมูลดูไม่รู้ว่าสื่อเวียดนามมันมั่วมันเอาข่าวมาจากไหนนะฮะเขาบอกว่าโอเคแหละมันมีอยู่แล้วถ้านัดแรกแพ้นัดที่สองอาจจะไม่ได้แชมป์มันมีนะครับแต่เขาบอกว่าทีมชาติไทยเป็นแบบนี้ตลอดเนี่ยอาจจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเราก็ไปเช็คดูซิมันใช่หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ไงคือทางเวียดนามเนี่ยบอกว่าอย่างเช่นปีสองพันเจ็ดนะครับไทยเนี่ยแพ้สิงคโปร์ไปนะ สองหนึ่ง ในบ้านสิงคโปร์และกลับมาไทยครับก็เสมอและเราก็ไม่ได้แชมป์เนี่ยเขายกตัวอย่างประมาณนั้นนะตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับแต่ก็ยังยกตัวอย่างอีกนะครับต่อมาไทยในปี ห้าหนึ่ง มั้งล้มเหลวอีกด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสอง ในบ้านกับเวียดนามและรีแมตช์ที่มีดิ่งเนี่ยช้างศึกเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นทัพดาวทองที่คว้าแชมป์ไปได้และก็ยังพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบสอง นะครับที่เราแพ้สิงคโปร์ไป สามหนึ่ง นัดแรกนะครับในรอบชิงสุดท้ายเรากลับมาชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ไม่เพียงพอนะแต่สิ่งสำคัญเลยครับเขาลืมไปหรือเปล่าครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยมันมีหลายครั้งแชมป์ตั้งเจ็ดสมัยครับอย่างเช่นครั้งแรกที่แพ้ให้กับอินโดนีเซียในปี สองพันสิบหก เราก็กลับมาชนะได้ สองศูนย์ เราก็เป็นแชมป์นะครับหรือแม้กระทั่งในเกมนัดแรกที่ไทยแพ้มาเลเซียในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราแพ้ไปหนึ่งลูกเราก็กลับมาชนะ สามศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่า เกมนัดชิงที่เจอกับเวียดนามเราแพ้มา สองหนึ่ง ในเลกแรกเลกที่สองแบบนี้หวานเจี๊ยบครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวัดกันครับทีมชาติเวียดนามอย่ามั่นใจนักเพราะว่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ